ครับใครมีตัวผู้อยากผสมพันธุ์นำมาผสมพันธุ์เลยนะครับ ที่บ้านจานทุ่ง น้ำอ้อม ขอวังยโสธร ใครมีตัวผู้เอามาผสมพันธุ์เลยนะครับ ถ้าอยากได้พันธุ์มัน แบ่งลูกกัน ครับ เต้ลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นเด้อ ลุกขึ้นเด้อเด้อ